ปิง
คือแค่เห็นกระสุนก็เริ่มท้อแท้แล้วนะครับ
พอแล้วคุณปิง
เอาล่ะมา
คือเอาจริงโมว่าคนจะไม่ไหวก่อนใช่
โอ้ทุกคนดูดูควัน
คือ ยิงสนุกเลยนะคะ
โอ้
โอ้ยพานท้ายหลุดคุณปิง สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะ
สวัสดีครับปิงครับผม
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับโจทย์ท้าทายนะคะ ยิงลูกซองกระบอกนี้ หนึ่งพัน นัดค่ะ
อืมก็ทางร้านวาลิสนะครับติดต่อเรามาว่าเนี่ยจะมีลูกซองเปิดตัวใหม่แบรนด์ชื่อ Saricam ครับรุ่น เอส เอส สอง เขาท้าเรามาเลยว่าน้องโมน้องปิงมาลองดูวันนี้จะยิง
ค่ะ
หนึ่งพัน นัดแต่บอกตามตรงนะพวกเราสองคนคงยิงไม่ไหวนะครับ หนึ่งพัน นัดก็อาจจะมีผู้ร่วมทดสอบหลายๆคนนะมาผลัดกันยิง
ใช่ก็ผัดกันยิงนะคะ แล้วก็เดิมๆเนี่ยของลูกซองกระบอกนี้นะคะ หลอดเขาก็จะเลือกได้ ห้า นัดกับ สิบ นัด แต่ว่าวันนี้เรายิงกันเยอะมากนะคะ
อ่า
ก็เลยใส่หลอดแต่งนะคะ
ใช่
อันนี้ก็ได้สิบกว่านัดเลย
อ่าจะได้บรรจุได้มากขึ้น
ใช่ เพื่อความรวดเร็วนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราก็จะแบบยิงไปแล้วก็มีการโหลดไปนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นการทดสอบเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปชมกัน
ที่จริงการทดสอบครั้งนี้ครับก็คือจะเป็นการอ่าเหมือนเปิดแบรนด์ใหม่ในเมืองไทยนะครับก็จะดูเรื่องความทนทานเป็นหลักของตัวปืนแล้วก็ระบบ operate ต่างๆเพราะว่าปืนกระบอกนี้ออกแบบสำหรับนักกีฬาที่จะใช้แข่งขันก็จะมาลองทดสอบกันนะครับว่าปืนเนี่ยจะทนทานแล้ว reliable ได้ขนาดไหนนะครับ
ใช่ แล้วการทดสอบอันนี้จริงๆเขาก็จะใช้ลูกที่หลากหลายด้วย ก็คือดูการ operate ของปืนนะคะ ว่ามีความลื่นไหลแล้วก็เลือกลูกหรือเปล่านะคะ
ครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
ตอนยิงก็ว่าน่าจะเหนื่อยแล้วนะ แต่ตอนเอาลูกออกมาวางแล้วก็โหลดลูกนี่ไม่อยากจะคิดเลยเนาะคุณปิง
คือแค่เห็นกระสุนก็เริ่มท้อแท้แล้วนะครับน่าจะเป็นการยิงลูกซองในวันเดียวที่เยอะที่สุดในชีวิตผมเลย
ยิงกันสองคนไม่ไหวแน่นอนเนาะคุณปิง
แต่ก็แจ้งแจ้งทางทางร้านวาริสแล้วครับว่าขอเน้นเป็นลูกเป้าบินแล้วกันเราสองคนคือร่างกายตัวเล็กเราตัวเล็กกันมากแล้วก็ลูกเป้าบินเป็นลูกที่เบาที่สุดในในรายการผลิตทั้งหมดนะครับถ้ายิงลูกเป้าบินผ่านหมดลูกอื่นนี้ไม่หายห่วงนะครับเราพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคลิปกันหน่อยดีกว่าคุณโม
คือจริงๆแล้วเนี่ยลูกซองพวกเนี้ยเขายิงกันได้แบบหลักหมื่นๆนัดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยเราก็จะใช้เวลาเนี่ยเออทั้งวัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะจบกี่โมงนะ ก็คือยิง หนึ่งพัน นัด ซึ่งก็คิดว่าเป็นการทดสอบในระดับหนึ่งเลย
ที่ค่อนข้างถือผมว่าทรหดมากนะเพราะลูกซองอย่างที่ถ้าถ้าคนเคยยิงลูกซองนะยิงแค่ประมาณห้านัดสิบนัดเนี่ยจะรู้เลยว่าลำกล้องมันจะร้อนจัดเลย
ใช่
ร้อนจนเนี่ยเราเตรียมถุงมือกันมาต้องใส่ถุงมือยิงนะครับอ่าลำกล้องร้อนถ้ามือไปโดนเนี่ยเนื้อไหม้เลยนะฮะก็น่าจะเป็นการทดสอบว่าเรื่องวัสดุของกระบอกนี้ด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของเรื่องของความติดขัดเนี่ยผมกับคุณโมเนี่ยคาดว่าต้องมีบ้างแหละคือพันนัดแหละถ้ามันผ่านหมดมันก็จะเวอร์ไปหน่อยนะคาดว่าอาจจะมีติดสักเอามาถอดล้างบ้างนะครับมี big cleaning บ้างก็เดี๋ยวลองดูว่าต้องทำยังไงนะครับโอเคครับคุณโมพร้อมไหมเอาเลย
พร้อมละ อันนี้โหลดไป สิบ นัด
ก็ลองดูนะครับยิงไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีกอให้จังหวะบ้างครับ โอเค
โอเค
อ่ะโหลดครับ
โอ้
เป็นไงชุดแรก
โอ้คือเอาจริงก็นิ่มดีนะ
คิดว่าตัวเองจะไหวกี่นัดก่อนดีกว่า
ก็เดี๋ยวให้สักยี่สิบนัดโมจะยิงไว้สอง
ยี่สิบเองเหรอ อ่ะลองดูก่อนครับ
ยี่สิบนัดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะผัดคนแล้วกันนะคะ
คือใครใครเคยยิงลูกซองก็จะพอทราบนะครับว่าเออมันมันเอาเรื่องนะฮะกดเรียกลูกครับโอเค ผมนี่ให้
อาจจะเริ่มแหยงแล้วเราเลยประทับไม่แน่น
ใช่ฮะอ่ะต่อเลยครับ
ค่ะ
นะครับสู้ๆอีกชุดหนึ่งคุณโม
อ่ะได้ค่ะ
<laughs> โอเคยิงเลย
โอเค พอแล้วคุณปิง
เอาเหรอมา <laughs> โหลดง่ายนะผมว่าเขาปาดบอกมาจากโรงงานด้วยโหลดปึ๊บ อืมง่ายอยู่ โอเค เก้า
เป็นไงคุณปิง
เฮ้ย ผมว่าไหวผมว่าผมยิงได้สักร้อยนัดแหละมันก็ ก็ก็นุ่มอยู่แหละนะ ไม่แย่
อาจจะเหนื่อยตอนโหลดลูกนี่แหละแต่ว่าตอนยิงคือลื่นไหลแล้วก็ยิงได้เร็วมากตรงที่โมยิงติดเมื่อกี้คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเออโมอาจจะ
ใช่ อ่าฮะ
เริ่มแหยงนิดนึงอาจจะประทับไม่แน่นจริงๆแหละแต่จริงๆปืนมันโอเปเรตได้อยู่
เดี๋ยวผมลองลองยิงแบบว่ารัวดูนะ โอ้โห รัวจัดลูกขึ้นไม่ทันแล้ว โอ้
เห็นหมอนเป็นสายเลยคุณปิง
ใช้ได้ใช้ได้บอกตามตรงครับตอนนี้ลำกล้อง
ร้อนมาก
ร้อนแบบร้อนมาก ถุงมือเผลอๆละลายผมว่า
คือจับตรงลำกล้องไม่ได้แล้วนะ
ใช่ โอ้
เออคือเนี่ยทุกคนลูกเป้าบินนะ
หัว หัวสั่นหัวคอนเฮ้ยดีคุณโมทำแบบนั้นแหละ จะได้โหลดง่ายๆเมื่อกี้เขาบอกว่าหลอดสิบนัดใช่ไหม
ใช่
ผมนัดได้เกินนะ
หลอดอ๋อหลอดเนี้ยเป็นหลอดแต่งคุณปิงมันเกินสิบนัดได้
อ๋อหลอดแต่ง โอ้ทุกคนดูดูควัน คือผมว่ามีโอกาส cook off อะถ้ายิงไปอะแต่ไม่เป็นไร
อืม
เราจะยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอโหลดแบบว่าจะไม่โหลดเข้ารังเพลิงครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรมัน heat จนมันยิงออกไปก่อนครับก็จะโหลดใส่หลอดแล้วกัน
เพื่อความปลอดภัยเนาะ เพราะถ้าเข้าลองเข้ารังเพลิงแล้วมัน heat อ่ะมันอาจจะทำให้ลูกเนี่ยเหมือนกระสุนมันลั่นเองเขาเรียกว่า
อ่า ใช่ครับ
cook off นะคะ
เอาทีละ ทีละหน่อยทีละหน่อยดีกว่า โอ้ ร้อน ควันขึ้นแบบ แต่ปืนยัง operate ได้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ลื่นไหล แต่ควันขึ้นแบบชัดเจนมากเลยฮะ อ่ะขออีกชุดแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนให้น้องเต้นะครับตากล้องมา
คือระดับสามคนแรกที่ยิงนะคะ ก็คือไม่ได้ใช้ไม่ได้เป็นนักกีฬาลูกซองหรืออะไรนะ การโหลดการอะไรแล้วก็ตามสภาพนะคะ
ผมว่าวันเนี้ยน่าจะน้องเต้น่าจะยิงลูกซองได้มากที่สุดในชีวิตนะ
ใช่ครับ ลูกซองตัวเองยังยิง ปีนึงสักสิบนัด
ถือว่ามาช่วยกันยิงนะคะวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังก็จะเป็นพี่นักกีฬานะคะ มายิงให้
โอ้ ลำกล้องร้อนมากครับตอนนี้ตอนนี้มันร้อนขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครับก็คือ
อืม
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะจับตรงเนี้ย ตรงเนี้ยร้อนมากเลยครับมันร้อนมาถึงตรงนี้แล้ว
คือที่วางอยู่ตรงนี้ตอนแรกที่เอาแกะกล่องมาวางก็คือประมาณหกกล่องนะคะหกกล่องนี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบนัด
อ่าร้อยห้าสิบนัด
อ่าโอเค มาเต้เดี๋ยวโมต่อได้
โอ้ ได้ครับ
ถุงมือยังรับตรงนี้ไหวอยู่นะคะ แต่ว่าลำกล้องน่าจะไม่ได้แล้ว
ร้อนมากครับแดงเลยตรงเนี้ย
ใช่ เริ่ม โอ้ ร้อนขึ้นมาเลยทุกคน
ร้อนมากครับร้อนมากไม่ได้ใส่ถุงมือคือแบบมากๆเลย
ใช่ โห แต่พอยิงต่อเนื่องแล้วคือมันร้อน มันร้อนมาถึงถึงบริเวณนี้แล้วทุกคน
โมมามานี่ก่อนเดี๋ยวผมต่อ
ได้ได้ค่ะ
น่าจะยังพอไหวนะฮะต้องบอกก่อนครับอาการลำกล้องร้อนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะกระบอกนี้ครับลูกซองลำกล้องร้อนทุกอันนะฮะ ยิงต่อเนื่องแค่ประมาณยี่สิบนัดก็ร้อนจนจับไม่ได้แล้วครับลำกล้อง
ซึ่งถามว่าในการแข่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้ต่อเนื่องขนาดนี้เนาะ อันนี้นี่คือเรียกได้ว่าเกินการแข่งแบบแต่ละ stage ไปแล้ว
โอ้ร้อนจนแบบประกับนี่แบบทะลุประกับมาแล้วอะ
ใช่ คือจังหวะที่กำลังยิงอยู่อ่ะมันร้อนขึ้นมาเลยคุณปิง
ใช่ เดี๋ยวยิงเคลียร์ออกก่อนนะครับ
อ่ะ อันนี้ก็คือเราเน้นเรื่องความปลอดภัยก่อนเนาะเราไม่กล้าโหลดเข้ารังเพลิง
อ่าผมจะไม่ให้ลูกค้างรังเพลิงเลยนะฮะเพราะว่ารังเพลิงมันร้อนมาก
ก็จริงๆแล้วใน part ของเราสามคนก็ตอนแรกก็คิดไว้อยู่ว่าประมาณเนี่ยหนึ่งลังก็คือสองร้อยห้าสิบนัดนะคะ
ตอนนี้มันร้อนมันร้อนถึงกะโหลกแล้วคือแบบคางไปโดนกะโหลกทีเดียวไม่จืดขึ้นมาเลยฮะร้อนมาก
คือเอาจริงโมว่าคนจะไม่ไหวก่อน
โอ้ร้อนร้อนร้อนจริงจังเลยอะจับไบโอลินไม่ได้นะฮะเดี๋ยวลองแบบไม่ประทับบ้างนะฮะ โอเคผ่าน
โอ้ยพานท้ายหลุดคุณปิง
โอ้
อ่ามีชิ้นชิ้นส่วนชิ้นส่วนหลุดแบบนี้แล้วนะคะ
อ่าอันนี้น็อตมันคลายนะครับ
อ่า ใช่
เดี๋ยวอาจจะขออนุญาต คัดแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนนิดนึงนะครับ
เพราะอันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่
อ่า
ก็เราต้องใช้ยิงเนาะไม่งั้นมันประทับอย่างนี้
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวคัดก่อน
ก็ผ่านไปประมาณสองร้อยนัดเนาะคุณปิงเมื่อกี้ที่ตัวยางอ่า
ผ่านท้ายหลุดก็เลยให้พี่เขาถือโอกาสแกะชุดลั่นไกดูนะครับว่ามีอะไรที่แบบ จะเสียหายไหมก็ยังสภาพดีอยู่เขม่าแทบไม่มีเลย
ใช่
ระบบอันนี้ที่จริงระบบคล้ายๆ Benelli เอ็ม ทู นะแจ้งไว้ก่อนมีระบบโบ๊หมุนเหมือนกันด้วยแล้วก็มีหางหนูข้างใน ต่อไหมคุณโม
ต่อค่ะไป
ไปต่อครับ คือชุดลั่นไกแบบว่า เขม่าแทบไม่มีเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นระบบที่ไม่ได้ใช้แก๊ส operate นะเป็นระบบคล้ายๆ Benelli เอ็ม ทู เหมือน Intershare นะใช้แรงดันกระสุนผลักออกก็ระบบนี้ความดีของมันก็คือ ชุดลั่นไกจะสะอาดเอี่ยมเลยใช่
สะอาดมาก
ดีมากครับโอเคครับก็มาต่อ นะครับ
ก็อันนี้ก็อีกประมาณหนึ่งร้อยนัดนะคะก็คืออันเนี้ยห้าสิบนัดเนี่ยก็จะครบหนึ่งลังแล้วนะคะแล้วเราก็ก็จะบวกไปเพื่อส่ง ให้ผู้ทดสอบท่านถัดไปนะคะ แต่ว่าจากที่เราเช็คสภาพนอกจากที่จะถอดชุดลั่นไกออกมาแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของหลอดเช็คเช็คแล้วอ่ะมันก็ยังไม่มีการที่จะคลายหรือหลวมเลยทุกคน คุณปิงนี่คือดู ยิงสนุกเลยนะคะ
โอ้ ไหล่ไม่เท่าไหร่นะผมว่ามือข้างซ้ายที่เป็นตัวประคองปืนอะเริ่มเริ่มล้า น่าจะเหนียวเร็วไปนะครับนกไม่ทัน เก็บมา
คือสังเกตเลยว่ามันไม่ใช่อาการคาบปลอกนะ
ยอด โอเค
โมก็หวังว่าเออก็ฝึกโหลดไปด้วยละกันนะตอนที่รับว่าจะทำคลิปนี้
ผมขอชุดสุดท้ายแล้วกันนะฮะเพราะว่ามือล้ามาก โอเคครับเดี๋ยวให้น้องเต้ต่อนะครับ
ให้ โอเคโอ้ยจับมือเปล่านี่คือแบบอุ่นไปทั้งกระโจมเลยอะทุกคน ค่ะ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้โมเห็นหนึ่งนัดตรงนี้เงียบ อ่ะก็จะเหลือประมาณ อันนี้คือโมก็อยากให้เคลียร์ให้หมดเลยนะคะก่อนที่จะส่งต่อ
อ่าประมาณเจ็ดนัดสุดท้ายนะครับ
ก็ประมาณเจ็ดนัดสุดท้ายนะคะ โอเค
โอ้
โอ้ยแต่ตอนโหลดโหลดง่ายจริงทุกคน
เหนื่อยฮะแต่สนุกมันมันมากพูดจริง
ค่ะ
โอเคครับขึ้นลำยิงเลยครับ
ไป
โอเคเคลียร์ทั้งหมด
ตอนนี้ก็จะประมาณลังนิดๆลังกับอีกห้าสิบนัดที่โมแกะออกมานะคะ
น่าจะ ก็สามร้อยนัดนะครับเคลียร์เรียบร้อยสามร้อยนัดต่อเนื่อง ไม่มีอะไรเสียหายนะครับมีแค่พานท้าย
ค่ะ
ยางรองพานท้ายหลุดมาหน่อยนึง
ส่วนที่เหลือก็คือยังถือว่าสมบูรณ์
นะครับ อยากให้ทุกคนดูตรงนี้มาดูลำกล้องนิดนึงครับ คือ ปกติปืนลูกซองอ่ะลำกล้องเขาจะลมดำมาค่อนข้างเนียนๆนะอันนี้มันร้อนจนแบบลมดำหลุดเลยคุณโม
ใช่คือมันไม่สีดำแล้วนะ
จริง ผิวด้านเลยฮะ เนี่ยผมเลยบอกว่ามันมันร้อนแบบร้อนจัดเลยอ่ะคือถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่เนื้อหลุดเลยนะฮะ
ก็ทางร้านปืนวาลิสเขาก็ใจมากเลยนะคะสำหรับกระบอกนี้ก็คือ ถือว่าเอามาทดสอบเลยแหละ
ก็เดี๋ยวเราอาจจะส่งต่อให้นักกีฬายิงต่อนะครับอีกเจ็ดร้อยนัด ไปครับ อืมเหมือนจะเริ่มมีมัลฟังก์ชันนิดหน่อยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแรกที่ติดจากการฟีดลูกนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เกือบเกือบห้าร้อยแล้วผมว่า ถือว่า reliable สูงมากห้าร้อยโอเคครับคัดก่อนนะฮะ ก็เมื่อกี้นะครับทำการเช็คดูแล้วนะครับมันเกิดจากการที่พี่อ้นน่าจะกดเรียกลูกสองทีนะครับ มาเรามาต่อกันครับ คือทุกคน ทุกคนดูนะ โอ้โห ไม่เคยคิดว่าต้องมายิงลูกซองวันหนึ่งเยอะขนาดนี้
โอ้ย
โอเคครับ
เรียกลูกปุ๊บโอเค
อ่ะฮะ ยิงเลย
แบบนิ่มๆนะคะ
โอเคครึ่งทาง
ให้ครบ
ห้าร้อย นัดนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูภายในให้เขาตรวจเช็คก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าผ่านครึ่งทางไปแล้ว
โอเคครับ
เร็วกว่าที่คิดนะโมว่าค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น part หลังแล้วนะคะ หลัง ห้าร้อย นัดก็จะเป็นพี่เติมนะคะ ยิงให้ก็จะเป็นนักกีฬานะคะ อันนี้คือมีการจัด stage ด้วยนะทุกคนก็คือเราทดสอบให้เสมือนจริงเลย
ครับก็ดูการ transition เป้าว่าปืนเนี่ยถ้าอยู่ในท่วงท่าต่างๆ operate จะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ดูจากสภาพที่ยิงมาผมว่าไม่น่ามีอะไรติดขัดนะฮะ ก็เดี๋ยวดูลีลาของพี่เติมนะครับ นักกีฬาภูมิไพลิน เป็นไงบ้างครับ พี่เติม
เหนื่อยดีครับ แต่ก็โดยรวมก็
เหนื่อยโหลด <laughs>
ก็โอเคนะ ผมยิงเบนาลีมาตลอดไง
อ๋อฮะแล้วการการ operate ความเร็วความลื่นไหล transition
เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยแต่ก็ มือออกจะเตะนิ่มๆหน่อย
ก็เดี๋ยวโมจะลองยิง stage ดูบ้างนะคะ ก็ไหนๆเราก็มีลูกกระสุนเนาะแล้วก็เราก็เลยลองใช้ฝึกซ้อมไปด้วยเลยนะคะ เอ๊เจีย
เป็นไง
อุ้ยยิงยังไงก็โดนจริง
เออวิ่งวิ่งสนุกเลยนะ
<laughs> ต่อไปนะคะ คุณปิงยิงบ้างเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นโมยิงแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยสิบสามวิเองคุณปิงบอกว่าเอาไม่เกินสิบวิดีกว่า อันนี้เป็นพี่แนนนะคะ จากช่อง Gun and Bullet in Thai นะคะ ก็มาร่วมช่วยทดสอบด้วยเนาะวันนี้ อันนี้คือครั้งแรกเลยก็คือ ห้า นัดก่อนลอง feel ก่อนนะ เยี่ยมเลยไหมคะ
เยี่ยมเลย
เออ น่าสนใจนุ่มมาก ไม่มีติดขัดใช่ ก็เมื่อเช้าก็รัวๆไปก็ไม่ติดขัดเลยเหมือนกันนะคะ <laughs>
อะไรเนี่ยเป้า
ยอด
เป้าเหล็กอันเดียวใส่ไปสามนัด
เดี๋ยวจะทดลองยิงแบบคะลูกบ้างนะคะ ว่าจะเลือกลูกไหมมีลูกอะไรบ้างนะคะพี่เติม
มีลูกปลาย Bullet ครับ
ค่ะ
ลูกปลายไทอาร์มแล้วก็ลูกเป้าบินยี่สิบสี่ครับ
อ่าโอเค
ลองดู recoil มันต่างกันอยู่แล้วแต่ก็ลองดูครับของผมก็ได้
ก็คะคะ ใช่
เดี๋ยวโหลดเลยนะครับ ปืนทำงานปกตินะ
แต่เป้ามันไม่ล้มเป้าหนึ่งแต่โดนครับ
โดนแล้วครับ
โดนแต่ไม่ล้ม
แต่ว่าเหล็กมันขัดกัน
ปืนก็ลูกก็คือไม่ได้เลือกลูกอะไรเนาะก็คือไหลลื่นปกติ
ก็ไม่ได้เลือกลูกเลยครับโดยรวมก็แค่ recoil ต่างกันนิดหน่อยเพราะว่า น้ำหนักเกณฑ์อะไรของลูกมันต่างกัน
โอเคคุณปิงครบแล้ว หนึ่งพัน นัดนะคะ วันนี้โหสุดยอดมากเลย
ครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราทดสอบยิง ห้าร้อย นัดแรกนะคะ โดยการที่เรายิงแทบจะต่อเนื่องเนาะ ก็คือจะมีจังหวะที่เราโหลดนะคะ ส่วน ห้าร้อย นัดหลังเนี่ยจริงๆคือกระสุนเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็เลยมาดูเรื่องของการใช้งานนะคะ ก็เลยจัดเป็น stage ที่อยู่ด้านหลังเรานี่นะคะ
ใช่ครับเพราะเวลาเรายิง stage เนี่ยการประทับปืนมันจะไม่ไม่ได้แน่นและมั่นคงเท่าการยืนยิงทั่วไปนะครับ
ใช่
ก็จะดูระบบ operate ปืนว่าการใช้งานระดับนักกีฬาหรือยิง stage เนี่ยจะลื่นไหลไม่ติดขัดไหมก็ สรุปได้ว่าไม่น่าจะมีประเด็นใดๆนะฮะก็ลื่นไหลดี
ค่ะ แล้วตัวปืนน้ำหนักปืนเนี่ยคือความคล่องตัวก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ รวมถึงคนที่มายิงใน stage อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งนักกีฬามืออาชีพนะคะ ไปจนถึงคนที่ไม่เคยยิงลูกซองมาก่อนเลย คือเราจับคนที่เดินผ่านมาในสนามนะบอกว่ามาลองยิงให้หน่อยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมีคนได้ยิงเนี่ยหลายท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมทดสอบกับโมค่ะ
แล้วทีเด็ดเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้คือเรามีการสลับลำกล้องกับ Benelli เอ็ม ทู ด้วยเอามาใส่ยิงก็ operate ได้อย่างไม่มีปัญหาแล้วก็ลูกเลื่อนก็เข้ากันได้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ระหว่างยิง ห้าร้อย นัดหลังนะคะ ก็ไม่มีการติดขัด คือจริงๆก็คือมีการติดขัดในเรื่องของคล้ายๆกับการประทับไม่แน่นเนาะน่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้ยิงเอง
อ่าแล้วก็ ใช่แล้วก็มีเหนี่ยวเร็วนิดนึงครับนกก็จะตามอันนี้เป็นเรื่องปกติของลูกซองออโต้นะครับก็ถ้าเหนี่ยวเร็วเกินก็จะมีปัญหาได้
ค่ะ ซึ่งตลอดพันนัดนี่คือเราก็ไม่ได้ถอดออกมาทำความสะอาดหรือล้างเลย ก็จะมีแค่การหยอดน้ำมันนะคะ ใช้กันออยล์นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าเพื่อให้ปืนเนี่ย
ใช่ครับ
คือปืนมันก็ใช้งานเนาะ ปกติอยู่แล้วที่นักกีฬายิงยิงไปหลาย stage เนี่ยเขาก็จะมีการหยอดน้ำมันนะคะ เพื่อให้ปืนเนี่ยเออ operate ได้แบบอย่างสมบูรณ์นะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองขอบคุณร้านปืนวาริสด้วยที่ เชิญเรามาทดลองรอบนี้นะครับก็สนุกสนานนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คุณปิง นี่คุณปิงอยากให้ดูตรงนี้นะคะ
ครับ ให้ตากล้องซูมเข้ามา อันเนี้ยถุงมือละลายติดลำกล้องเลย
ใช่
คือการทดลองระดับเนี้ยต้องบอกตามตรงว่ามัน extreme มากๆลำกล้องที่จริงร้อนจนแบบ เรียกว่าเรียกได้ว่าเหล็กจะแดงอยู่แล้วอะ
ใช่ค่ะ
เนาะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรมีแค่ลำกล้อง ลมดำลำกล้องไหม้หมดเลยนะครับเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเลยแล้วก็ ชุดอื่นน็อตอ่ามีน็อต อ่ายางพันท้ายที่หลุดนิดนึงอันนี้ก็ปกติไม่มีอะไร
ใช่ค่ะอืม
โดยรวมก็อันนี้ครับก็โอเค
ศูนย์ก็จะดำๆนิดนึงเขายิงไปเยอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นชิ้นส่วนที่อ่าถ้าสมมุติว่ายิงไปถึงในระดับหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยก็คือ
ก็เปลี่ยนอยู่แล้ว
นักกีฬาเขาก็เปลี่ยนกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็โดยภาพรวมของคนที่มายิงนะคะโมก็สอบถามหลังจากที่ได้ทดลองยิงกระบอกนี้เนาะเขาก็ happy กันทุกคนเนาะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ
อืม
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอไปประคบไหล่ก่อนเลยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
กลับไปกินพารา
ใช่ บ๊ายบาย